ตอนที่ตั้งแต่ท่องอ่ะมันรู้สึกขนหลังลุกมันรู้แล้วมาเล่าให้แม่ฝนฟังว่า เหมือนมีคนยืนอยู่ตลอดเวลาแล้วมันเป็นเหมือนไฟดูดเราอยู่ตลอดเวลา เนทอะกำลังจะกรวดน้ำนะน้ำยังไม่ได้กรวดนะยังไม่ได้กรวดน้ำเลย ยังไม่ได้กรวดน้ำเลยยังไม่ได้นั่งสมาธิ แต่คำที่เราพูดอะเราก็ไม่รู้ว่ามันแปลอะไรหรือเปล่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริงอันนี้บอกว่า แล้วกูต้าน่ะมันทักเนทว่ามึงอะให้หวยคนบ่อยๆให้เลขคนบ่อยๆอะให้มึงระวังตัวไปด้วยนะเพราะว่าการที่จะให้เลขคนได้เนี่ยหนึ่ง ก็เหมือนที่เนทไปได้รู้มาก็คือว่า จะทำให้เราปวดหลังเจ็บหลังแล้วอาจารย์ก็แบบทักว่ามีองค์นะรู้อาจารย์ก็รู้แม้กระทั่งว่า เคยไปขออะไรไว้เมื่อ4 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยสรุปเนทต้องกลับไปที่คำชะโนดอีกเหมือนเขาทวงสัญญาตามขอสัญญาเนทคืนอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ไม่รู้ว่าวันอะไรนะคะอุ้ยพูดแล้วยังสั่นอยู่เลยเวลาพูดแบบ เนี่ยขนลุกเนี่ยพูดตรงๆว่าขนลุก แล้วเน็ตมันจับต้นชนปลายได้เรื่องที่ อาจารย์ บอกเน็ตว่า เน็ต สวดมนต์ด้วยนะอย่าลืมนะ ทำไปก่อนช่วงนี้ทำไปก่อนนะทำไปก่อนนะลูกแม่เอาสายชาร์จไอโฟนในเน็ตเนี่ยอยู่ในงาน
สายชาร์จเขาอยู่ไหนอ่ะ
เอามายืมก่อนแล้วก็ คือเน็ตอะสวดมนต์ตั้งแต่เด็กจนโตเราไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เนทบอกเลยเพราะว่าก็เหมือนที่พยายามมีคนทักอย่ารับของนะเนทนะอย่าพยายามครอบครูอย่ามีการครอบครูอย่าให้ใครมาครอบหัวอย่าให้ใครมาลงของอย่ามาให้ใครคือเนทจะโดนทักอย่างนี้ตลอด ไม่เคยคิดว่าจะเจอกับตัวขนลุกแล้วเหมือนโดนไฟช็อตเข้าใจอารมณ์ไหมเหมือนโดนไฟช็อตแล้วมันนั่งนิ่งมันลุกไม่ได้อะ แล้วตอนนั้นหัวใจเน็ต จะวายอ่ะหัวใจแบบจะล้มเหลวให้ได้ตอนนั้นเลยมันเหมือน จะหงายให้ได้เลยตอนนั้นน่ะจะล้มอ่ะ แล้วเวลาเน็ตแบบนี่กำลังจะขอพรว่า ขอเลขขออะไรอย่างเงี้ยก็คือว่า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ก็อยากได้อะไรหรือชื่ออะไรอย่างเงี้ยให้มาบอกเนทเนทจะทำบุญให้เขาเพราะว่าของในบ้านเนทเยอะ แล้วของไหนที่มันไม่ดีเนทจะให้อาจารย์ทักแล้วก็นำของนั้นออกจากบ้าน คือก่อนวันหวยออกทุกครั้งอ่ะเนทจะมานั่งสวดมนต์แล้ววันนี้อยู่คนเดียวเอาเข้าใจอารมณ์ฝนตกเพิ่งฝนตกมาแต่เช้าบ่ แล้วอากาศมันจะเงียบมากเงียบแบบเงียบแล้วมันนั่งสมาธิได้มันทำสมาธิได้คือ วันนี้เป็นวันเดียวที่เนทใจนิ่งที่สุดในการที่เนทจะขึ้นไปห้องพระแล้วสวดมนต์ ใครไม่เชื่อเนทเชื่อนะแล้วเรื่องที่เนทเคยโดนทักเหมือนกัน แล้วคนที่ทักเนทก็ อยู่คนละที่ไม่ได้มีใครรู้จักกันเคยบอกเนทว่า ระวังนะเข้ามาอยู่ในวังวนพวกนี้แล้วอ่ะ สิ่งดีและไม่ดีมันก็จะมาพร้อมกันสิ่งที่มองไม่เห็นก็อย่าพยายามไปท้าทายมัน อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเนทก็ไม่ได้สนใจอะไร ระวังญาติผู้ใหญ่เราจะ ไม่สบายหนักนะ มีคนพยายามทำของใส่หน้าอะไรอย่างเงี้ยเข้าหัวเน็ตไม่ได้เข้าตีนเน็ตไม่ได้อะไรอย่างงี้ไหมเน็ตก็ฟังนะอันนี้ก็เป็นแค่เรื่องที่เขาเล่าให้ฟังแต่เราก็ไม่เคยรู้นะคะแต่ เน็ตเขาเล่าให้เน็ตฟังแบบนี้ว่ามีคนพยายามทำสิ่งไม่ดีใส่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าสมัยนี้มันจะมีหรอ สมัยนี้มันยังจะมีอยู่หรอ สรุปก็คือยายเน็ตป่วยจริงๆก็เลยยายอาจจะป่วยเพราะว่า แกก็แก่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่คนอยู่ดีๆทำไมถึงจะป่วย คนอยู่ดีๆทำไมยายเน็ตถึงมาป่วยเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย เน็ตก็เอ้า ก็พยายามไม่คิดอะไรก็คือเขาพยายามทักเราก็คือว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้แล้วเรา ก็มีครูบาอาจารย์เนาะเราเป็นคนมีครูบาอาจารย์นะคะนี่เป็นคนมีครูบาอาจารย์แต่นี่ไม่บอกนะว่าเน็ต ที่ไหนที่ไหนที่ไหนเนาะ เป็นของรักษามีของรักษาด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านที่เนทนำมานี่ก็คือว่า มีทั้ง ท้าวเวสสุวรรณ องค์พ่อก็คือเวลาเนท ทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยเนทจะอุทิศส่วนกุศลให้แบบทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเนท ทุกคนเชื่อไหมเนทเอา พายกระซิบมาตั้งแต่วันแรกที่นำเข้ามาในบ้านนะ เนทก็ไปลองของเขานะพายกระซิบก็คือ ผีพายอะ แต่มาจาก อะไรนะวัดป่าช้าวัดดอนนะคะ อันนี้ถ้าใครมีลูกเด็กเล็กแดงนี่ไม่แนะนำให้บูชานะคะ เขามาบอกชื่อเนทเลยนะแต่เนทจำชื่อเขาไม่ได้แหละมาบอกชื่อเนทเพราะว่าเคยขอเลขเขา3 ตัว 3 ตัวตรงแล้วเขาก็มาบอกพออีเนี้ยไม่ได้ทำบุญให้เขา เขาก็เลย มาทวงเนทแล้วบอกเนทแล้วบอกว่าแล้วบอกชื่อดิถ้าไม่บอกชื่ออะ เนทไม่รู้นะว่าเนทจะทำบุญให้ใคร แล้วเนททีเนี้ย แล้วทีเนี้ยเนี่ยก็เลย นอนไปอีกวันหนึ่ง ชื่อโคตรยาวอ่ะ ชื่อยาวมากเลยนะชื่อยาวยาวแบบชื่อผู้ดีสมัยก่อนนะ เป็นผู้หญิง ภัทร วิภาดาอะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่งนามสกุลก็ยาวมากแล้วบอกเนทว่า ถ้าจำไม่ได้ก็สวดส่งถ้าจำไม่ได้ก็ ทำบุญส่งๆไปเลยนะ พูดกับเนทอย่างเงี้ย ก็เลยเล่าให้ตาลฟังตามชื่อยาวมากเลยนะตัวเองจำไม่ได้เลยเมื่อคืนนี้ภัทรวิภาดาอะไรของเขาก็ไม่รู้แล้วชื่อยาวมากก็เลยว่าอย่างเงี้ย ก็อาจจะ มันหลายอย่างแม้แล้วเรื่องที่เจอวันเนี้ย อาจจะเป็นเพราะความปากดี ที่มีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยสบายตัว ก็เลย บอกว่า แล้วประจบกับที่มีคนทักด้วยว่าให้ระวังนะให้ระวังกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นคนรักมี คนเกลียดมี แล้วเนทเพิ่งถอดสร้อยพระที่เนทห้อยแล้วปกติเนทจะใส่พระตลอดแล้วอยู่ดีเปลี่ยนเสื้อใส่ชุดนอนไง เนทก็เลย ถอด ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่าอยู่บ้านตัวเองเนาะก็มันก็ต้องถอดบ้างแหละสร้อย เพราะว่าปกติเนทสวดมนต์เนทจะไม่ถอดสร้อยไม่ถอดอะไรเลยแล้ววันนี้อยู่ดีมาบอกเนท ชื่อยาวมาก เนทเจอบ่อยนะกับเรื่องแบบนี้แต่เนทก็พยายาม ทำบุญให้ตลอด ตอนนี้ยัง ไม่กล้าขึ้นห้องเลยบอกตรงๆเนทยังไม่ได้กรวดน้ำเลยนะ แล้วเหมือนไปปากดีพูดกับเขาอะแบบถ้าใครที่มันคิดไม่ดีกับเราอะ หนูไม่ได้ไปคิดไม่ดีกับใครนะเพราะหนูอยู่ในที่ของหนูแล้วหนูไม่ได้ไปสนใจ อะไรกับใครเลย หนูไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครวันเนี้ย หนูตั้งใจที่จะมา นั่งสมาธิสวดมนต์อะไรเงี้ย